เครียดเครียดไปทำไมอย่ามัว
การนิเย่ไลท์ครีม
ร้อนรุ่มในหัวใจอย่ามัวจะคิดว่า
เมนทอสเรนโบว์
หลานเจ๊เป็ด
ค่ะ
แบลก็จะมาสมัครเรียนต่อ ก็เลยแวะมาเยี่ยม พอดีสวนกับเจ๊เป็ด
แต่ได้เจอน้าหัดก็ดีแล้วค่ะ
โอ้ย ไม่เอานะโถ่เอ้ยเรียกพี่ดีกว่า ยังหนุ่มยังแน่นอย่างเงี้ยเรียกพี่เหมาะสมกว่านะ
ผมว่าเรียกลุงจะเหมาะกว่านะครับ
เรียกพี่ก็ได้ค่ะ
เ
เราไม่ได้มาที่นี่ตั้งนาน ที่นี่ไม่เจริญขึ้นเลยนะคะ
ซอยนี้ก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เบลไม่ได้หมายถึงซอยค่ะเบลหมายถึงคน เบลล้อเล่นนะคะ
ล้อเล่น
เฮ้ยมีมุกด้วยอ่ะมีมุกตลกดีน่ารักดี
มองอะไร นี่สองคนนี้ อย่าคิดจีบหลานพี่เด็ดขาดเลยนะ สองคนนี้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้ว ถ้าเกิดวันมาลุ่มล่ามหรือจีบน้องแบลเนี่ย บอกพี่หัดเลย
ลุงหัดนี่หวงหลานน่าดูเลยนะครับ
พี่ ไม่หวงได้ไงก็หลานพี่ยังเรียนหนังสืออยู่อ่ะ
คือเรียนหนังสืออยู่ก็เลยไม่อยากให้เสียเด็กใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรจ้าน้อง เอาไว้เรียนจบก่อนแล้วค่อยเสียก็ยังทันนะจ๊ะ
ไอ้ติ๊ดเดี๋ยวเองจะเสียเลือด อย่าคิดเป็นอันขาดเข้าใจไหม
ให้เห็นเต็มๆโอบกอดด้วย ตาสีบัตรเถลิง ทำนี้ไม่อายฟ้าอายดินเลยเนี่ย
พี่หัดมันจะมากเกินไปแล้วนะเจ๊เป็ดไปไม่เท่าไหร่เองอะที่พี่กล้าเอากิ๊กเข้ามาในบ้านเลยเหรอ
โอ้ยดูสิ หนังหน้าเนี่ยสวยยังไม่ได้ครึ่งของลมเพเลย กล้าที่สุด
แกฉันกล้าพูด
นี่ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดเลยนะ ไม่มีอะไรเลย
นี่เข้าข้างกันเหรอ ถ้านายกล้าสนับสนุนให้คนอื่นเขามีกิ๊กแสดงว่านายก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นกิ๊กอะไรกันเลย นี่เขา
พี่หัดทำแบบนี้ไม่คิดถึงจิตใจของเจ๊เป็ดบ้างเลยหรือไงคะ ว่าเจ๊เป็ดเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจให้กับพี่หัด แต่พี่หัดกับทรยศ เขาจะเสียใจแค่ไหน
ลมเพเอ้ยลมเพ ลมเพเป็นเมียพี่หัดแล้วไงเนี่ย ร้องไห้เขาเป็นแฟนเลยงั้นน่ะ
คือว่าทุกคนคะคือว่า
ไม่เอา ไม่พูด
พี่หัดถ้าพี่ไม่เลิกทำแบบนี้นะ วันหนึ่งพี่จะเสียใจ
เฮ้ยมัน ต้น
คนอย่างพี่ถ้าจะคิดรักใครรักไม่ยาก แต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ ถ้าพี่รักแล้วต้องเทิดรักให้เลิศเลอ รักเพอรักทำไมรักไม่เป็นที่เสียใจ
เฮ้ย
นี่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะพี่
ไม่ ใจร้าย ใจร้าย
ลมเพลมเพ มานี่ก่อน
หูพี่หัด ทำไมพี่หัดไม่บอกความจริงพวกเขาไปอะครับ
นั่นดิสิครับให้คนอื่นเข้าใจผิดเนี่ยมันไม่ดีรู้ไหมเนี่ยหลานพี่รู้ไหม
<laughs> เข้าใจผิดอะดีแล้วพี่ไม่แคร์แต่พี่ไม่อยากให้คนแถวนี้น่ะมาจีบหลานพี่ แล้วสองคนเนี่ยห้ามบอกใครเป็นอันขาด เข้าใจไหม
ครับ
เนี่ยคนสวยอย่างลมเพนะโกหกไม่เป็นอยู่แล้วพี่หัดไม่ได้รักเจ๊เป็ดเหมือนที่ปากว่าจะบอกให้ไม่เชื่อนี่นะก็ไปดูซะดูเสร็จนะก็บอกกันให้ทั่วไปเลยผู้ชายอย่างเงี้ยต้องสั่งสอนให้เข็ด
ลมเพอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยช่างเขาเถอะ
ช่างได้ยังไงล่ะผู้ชายแบบเนี่ยเราเป็นผู้หญิงนะต้องร่วมด้วยช่วยกันนี่เธอโพสต์ไปเลยนะว่าพี่หัดเนี่ยเอากิ๊กเข้าบ้านโพสต์ไปเลยนะ
นี่ไม่ต้องไปโพสต์แล้วก็ไม่ต้องไปฟังลมเพด้วยลมเพทำไมต้องพูดแบบนี้คุณกำลังเข้าใจพี่หัดผิดนะ
เข้าใจผิดยังไง
คือ มันเป็นสัญญาระหว่างลูกผู้ชายปล่อยเขาไปเถอะนาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณนะ
บอกว่าต้นข้าวชอบสอดอ่ะ
นี่ นายพระอาทิตย์ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะคิดว่าการมีกิ๊กไปเล่นๆแล้วนายจะเห็นดีเห็นงามกับพี่หัดเขาแบบนี้
ผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยนะผมแค่อยากให้คุณเลิกยุ่ง
บอกว่าต้นข้าวชอบสารแหน่
หรอ
จริง
ลมเพ ต้นข้าว ฟังผมก่อนดิต้นข้าว ไม่ฟังกันเลย
สูงอีกนิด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  สูงเลยสูง โอเคตรงนั้นแหละ สบาย
พี่หัดครับพี่หัดพี่หัดพี่หัดต้องช่วยผมนะครับให้น้องแบลช่วยผมหน่อยนะครับแล้วผมจะไม่ลืมพระคุณพี่เลยพี่หัด
อะไรติดฮะจะให้น้องแบลช่วยอะไร
ช่วยพิสูจน์ใจหญิงครับนะ พี่นะพิสูจน์ใจหญิงให้ผมหน่อยช่วยหน่อยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้ว โทษครับพี่
เต็ด
อุ้ย เอ้าโซ่รีบมาหาติ๊ดแบบนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า
น้องคนนี้นี่พี่ลมเพเคยบอกว่าเป็นกิ๊กกับพี่หัดไม่ใช่หรอแล้ว
อ๋อน้องแบลเนี่ยนะ เขาเป็นกิ๊กกับคนอื่นน่ะแต่ว่า เป็นตัวจริง ของติ๊ด
พี่หัดจริงเหรอ
ก็
ถ้ากล้าพูดต่อหน้าขนาดนี้ พี่คงทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าลับหลังเนี่ยไม่แน่
คือโซ่ เราสองคนเนี่ย ก็เป็นแค่เพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอ นี่ โซ่ก็คง ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม
แน่นอน ติ๊ดวันนี้เรามีซ้อมร้องเพลงอ่ะไปเป็นเพื่อนกันหน่อยดิ
คือติ๊ดไม่ว่างอ่ะพอดีติ๊ดเนี่ย ติดให้น้องแบ๊วอ่ะเขาสอนภาษาเกาหลีอยู่สอนถึงคำว่ารักอยู่พอดีเลยสารังเฮโย
ฉันก็เรียนด้วย คำว่าอยากตายใช่ไหม
คือ เราสองคนเนี่ย เป็นแค่เพื่อนกันไม่ใช่หรอ เพื่อนจะสำคัญกว่าแฟนได้ยังไงฮะใช่หรือเปล่า อ้าวเฮ้ยโซ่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 โหไม่อยู่หึงกันหน่อยเหรอ
พี่คะ ปล่อยมือหนูได้ยัง
คือ เราคงสวีทกันไม่พอนะ โซ่ก็ถึงไม่หึงพี่อ่ะสงสัยว่าเราต้องเพิ่มดีกรีความสวีทกันไป กอด สรังเฮโย
ขอโทษ
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เท่าไหร่คะพี่
ไม่ขาย และน้องล่ะขายเท่าไหร่
พี่พูดอะไรอะคะ เรางงอะ
โอ้ยแม่เจ้าทำเป็นแอ๊บแบ๊วนึกว่าผู้ชายชอบยังไงชีมีชีมีงูงี้งูงี้แบบเนี้ยผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงแอ๊บแบ๊วหรอกจริงๆแล้วผู้ชายทั้งโลกเนี่ยชอบผู้หญิงที่เป็นตัวเองมากที่สุด ไม่เชื่อเดี๋ยวดู ว้าว
เข้ามาเข้ามา
ทีเนี้ย อึ้ง ผู้ชายเจอพี่เนี่ยนะก็ใจสั่นทุกรายแหละ
ส วัสดีจ้าน้องแบลพี่ตามหาทั้งซอยเลยรู้ไหมจ๊ะ
ว้าวนามูเยปายาน่ารักสุดๆเลยค่ะ
ไม่บอกรู้ ว่าชมพี่ขนาดนี้นะ พี่มีของสำหรับผู้หญิงมาด้วยจ้ะ น่ารักมากเลย มาอย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะต้องมาถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยนะจ๊ะคนสวย นี่แอปแบลเลยนะ1 2อีกหนึ่งรูปนะจ๊ะ1 2สรังเฮโย เฮ้ยอ๋อ โซ่เองเหรอเนี่ย ติดเลยตกใจหมดเลย นึกว่าโซ่เนี่ยนะจะหึงเหมือนผู้หญิงคนอื่นเขาอะแต่ว่าโซ่ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม
เดี๋ยว นี่นายเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะผีเข้าหรือยังไง
คือฉันค้นพบตัวเองแล้วนะว่าอยู่กับผู้หญิงน่ารักน่ารักใสๆเนี่ยดีกว่าผู้หญิงห้าวห้าวทื่อๆอย่างใครก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอยู่แบบนี้แล้ว มีความสุขโรคสดใสเหลือเกิน นี่เดี๋ยวเราจะไปแบงค์กันต่อหน้าปากซอยดีไหมคะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะไปจริงๆนะ